เช้าสดใสวันนี้ที่โรงเรียนรุ่งอรุณ เด็กๆทยอยมาโรงเรียนด้วยความสดชื่น เด็กๆมาทำอะไรสนุกๆที่โรงเรียนกันนะ ห้องเรียนอนุบาลที่รุ่งอรุณ น้องเล็ก พี่กลาง และพี่ใหญ่ เรียนรู้ร่วมกันในรูปแบบการเรียนรู้คละอายุ ก่อนอื่นก็ต้องทักทายคุณครูและเพื่อนๆ ดีใจที่เราได้เจอกัน คุณครูตรวจสุขภาพประจำวัน และให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดก่อนเข้าห้องเรียน เสร็จแล้วก็เป็นเวลาที่เด็กๆชอบที่สุด คือเวลาเล่นอิสระ เล่นอย่างสร้างสรรค์ด้วยตนเอง เล่นกับเพื่อนๆ ทั้งในและนอกห้องเรียน เรียนรู้ซึ่งกันและกันผ่านการเล่น และช่วยพัฒนาร่างกายให้แข็งแรง บทเรียนเรื่องวินัยและความรับผิดชอบ เป็นเรื่องที่เด็กๆอนุบาลเรียนรู้อยู่ทุกวัน กิจกรรมวงกลม เริ่มต้นการเรียนรู้อย่างเบิกบานผ่านบทเพลง ตามด้วยกิจกรรมสวดมนต์ เจริญภาวนาสู่ความสงบ เวลาแห่งจินตนาการที่เบ่งบาน นิทานที่เด็กๆรอคอยมาถึงแล้ว นิทานประกอบดนตรีทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาผ่านการเคลื่อนไหวเป็นจังหวะตามเสียงดนตรี ได้เวลารับประทานอาหารว่างกันแล้ว เด็กๆช่วยกันจัดเตรียมโต๊ะอาหารเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อน วันนี้เราจะไปเรียนรู้ธรรมชาติและวิทยาศาสตร์จากสวนป่าในโรงเรียน จากนั้นมาช่วยกันทำอาหารกลางวันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และยังได้เรียนรู้หลากหลายสาระ ทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คำศัพท์ต่างๆ ฝึกกินง่ายอยู่ง่าย และดูแลช่วยเหลือตัวเอง ในช่วงกลางวันน้องเล็กและพี่กลางจะนอนหลับพักผ่อน ส่วนพี่โตคุณครูเตรียมกิจกรรมยามบ่ายไว้ให้เลือกทำตามชอบใจ หลังจากดื่มนมในช่วงบ่าย เด็กๆทยอยตัดล้างและตากกล่องนมของตัวเอง บางส่วนเป็นหน่วยอาสาช่วยนำขยะของห้องไปแยกที่โรงคัดแยกขยะของโรงเรียน ปลูกฝังความรักในสิ่งแวดล้อม จากนั้นมาล้อมวงสรุปการเรียนรู้ร่วมกัน แล้วล่ำลากลับบ้านด้วยใจแจ่มใสเบิกบาน